ค่ะอีกหนึ่งกิจกรรมหนึ่งโครงการค่ะที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยเลยนะคะที่จังหวัดแพร่ค่ะได้มีการเปิดตัวหนังสั้นครั้งหนึ่งเธอและฉันส่งเสริมเยาวชนร่วมสร้างสรรค์ท่องเที่ยวสร้างการรับรู้กิจกรรมการท่องเที่ยวที่จังหวัดแพร่ค่ะ สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดแพร่ได้จัดแถลงสถานการณ์ท่องเที่ยวแพร่และชวนชมภาพยนตร์สั้นตามโครงการส่งเสริมการตลาดและการประชาสัมพันธ์ของการท่องเที่ยวจังหวัดแพร่สร้างการรับรู้กิจกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดแพร่ซึ่งจะเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวสร้างรายได้จากสินค้าและบริการให้กับพื้นที่นำเสนอภาพยนตร์สั้นครั้งหนึ่งเธอและฉัน In the Good Old Days ซึ่งมีผู้กำกับภาพยนตร์รวมถึงนักแสดงนำที่เป็นเยาวชนลูกหลานชาวแพร่จากโรงเรียนนารีรัตน์และโรงเรียนพิริยาลัยร่วมแสดงโดยมีนายคุณากรคชหิรันรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธาน
รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่กล่าวถึงแนวทางการสร้างความร่วมมือในการเร่งฟื้นฟูการท่องเที่ยวของจังหวัดแพร่ให้กลับมาโดยเร็วที่สุดรวมถึงการส่งเสริมเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมและร่วมภูมิใจในจังหวัดแพร่เนื่องจากปัจจุบันจังหวัดแพร่กำลังเข้าสู่ภาวะเมืองผู้สูงวัยจึงต้องการคนรุ่นใหม่มาสานต่อในการร่วมกันพัฒนาจังหวัดซึ่งกิจกรรมนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งค่ะที่สร้างการมีส่วนร่วมให้กับเยาวชนได้สามารถแสดงออกในรูปแบบภาพยนตร์สั้นรวมถึงยังได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดแพร่อีกด้วยค่ะส่งเสริมในทุกๆด้านเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ